มาทุกคนยินดีก็สู่เกม Free Fire เดี๋ยววันนี้เดินไปล่าซอมบี้กัน น้องๆจำชุดหมวกเอฟสุดหล่อสุดเท่คนนี้ได้หรือเปล่าครับผมนะ พี่เพิ่มเนี่ยได้แต่งตัวตามซีรีส์ซอมบี้ในช่องพี่นะ ก็ได้บอกเลยว่าอย่างหล่ออย่างเท่ และนี่ก็คือโหมดซอมบี้ที่เราจะมาเล่นครับผมนะมีชื่อว่าโหมดซอมบี้ปีศาจคู่พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีโหมดให้เราเลือกนะครับนั่นก็คือเป็นโหมดปกติหรือว่าจะเป็นโหมดลงดัน เชโดมันมีโหมดลงดันด้วยเหรอวะแต่ก่อนอื่นพี่ขอเล่นเป็นโหมดธรรมดาก่อนละกันนะครับไป let's go พอเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนเราจะต้องรีบไปซื้อปืนครับผมทุกคนนะใช่ไหมแม่สาวน้อยกล้ามทองพี่จะขอซื้อเป็นปืน UMP ละกันนะครับ โอเค ได้เวลาทำการ อัปเกรดครับผมนะ ขอเป็นสร้างความเสียหายละกันนะครับมันจะได้ตึงๆ ไปน้องปักธงครับผมนี่ปักธงล่อซอมบี้นะครับ มาเลยซอมบี้มาเลย ดูจากลักษณะเนี่ยเราโดนซอมบี้บุกประมาณ100ตัวนะครับโอเค ลากหัวกลมๆไปเลยน้องไว้ ตัวอะไรวะนะเหมือนแมงมุมครับผมทุกคนอุ้ย โคตรน่าเกลียดน่ากลัว มาเลยครับชูโมงเอฟเราไม่เคยหวั่นไหวอยู่แล้ว ลากหัวไปเลยน้องเทคนิคนะครับผม เทคนิคก็คือยิงไปที่หัวนะ ไม่ใช่หัวเข่านะเว้ยยิงไปที่หัวมันนะ มาเลย โอ้โหกดหมดแม็กครับผมโคตรมันนะบอกเลย โหมดนี้ก็สามารถแบบเล่นระบายความเครียดได้กดอย่างเดียวเอช็อตเอช็อต come on baby come on come on เอาเฮ้ยกระสุนหมดครับผมนะ จังวันนี้กระสุนหมดครับผมต้องรีบวิ่งไปเติมกระสุนนะครับที่บริเวณกล่องตรงนี้ จัดไปเลยน้องชายโอเค มาพี่มาช่วยแล้วน้อง แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ผีพวกนี้มันไม่มาต่อยพี่เลยวะสงสัยจะเป็นผีตาบอดนะครับ โถ่เอ้ยเรียบร้อยครับผมผ่านด่านแรก พอผ่านด่านแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาอัปเกรดเหมือนเดิมครับผมนะเราจะเอาเป็นเพิ่ม damage เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาซื้อปืน ขอซื้อเป็นปืนลูกซองสั้นแล้วกันนะครับแล้วก็ปืนไฟโอ้โหเงินพี่เยอะจัดเลยว่ะ สงสัยแบบว่ายิงได้เยอะนะเมื่อกี้ มาพร้อมครับผม ได้เวลาบูอีกหนึ่งรอบ Come on baby ออกล่าเลยครับเรามีปืนไฟ มาเลย Boomer ไอตัวตดนะครับผมนะ ไอผีพวกนี้มันตดนะทุกคน เอาปืนไฟเผาครับผม อุ้ยอย่าเข้าใกล้กีดตดไอ้น้องเดี๋ยวตายนะครับ มาเลยไอผีตัวใหญ่ตายโคตรยาก เฮ้ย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  ดูดิดูดิดูมันตดดิทุกคน Come on come on baby พระเอกมาจนได้ไปครับผมเราต้องไปช่วยพี่โคโน่นะครับตอนนี้พี่โคโน่เราวิ่งหนีจุกตูดเลยเฮ้ยมา พี่เองน้องพี่เองพี่เอง come on เอช็อตโห ลูกซองเลเวล8ครับผมนะโคตรแรง ใครไม่มีเนี่ยต้องไปหาเติมมาเล่นแล้วนะครับ มาครับผม โอ้โหโอ้โหมันอึดขึ้นมาทุกคนนะ ไอ้ตดไอ้ตด แตกครับผม เฮ้ยพี่จะตายพี่จะตายเอ้าเลือดพี่เหลือ10เล่นไปเล่นมาเหมือนจะไม่ตึงนะครับแต่ก็เอาเรื่องครับผม ความยากระดับปกตินะเนี่ยไอ้น้อง ศัตรูเกิดมาอีกแล้วครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้รอบนี้มาโคตรเยอะเลย พระเจ้าพระเจ้าช่วยด้วยไอ้น้องไอ้น้องเอ้ยหนีเลยพวกเรา ยิงไปครับผม โอ้โหดีนะว่ามันมีเวลานะครับ ไม่งั้นนี่รอดยากนะเมื่อกี้ มาเลยว้ายผีแมงมุมโอ้โหมีหุ่นยนต์ผีสิงด้วย ยิงแม้ผม เองคิดว่าเองเยอะแล้วเองจะฆ่าจะกลัวเองเหรอ ว้ายว้ายว้ายไอตัวนี้โคตรบ้า โอ้โหดูดิ แม่ง โอ้โหมันมีหุ่นยนต์หมดทุกคน เราต้องเล่นปืนไฟครับผมพี่เพิ่มได้ยินเสียงเพื่อนเล่นปืนไฟ โอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะทำไงวะเนี่ย ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าเราตายหมดคือ game over ใช่ไหม ตอนนี้เพื่อนเราตายไป2ครับผม ดูดิ ผีแม่งอย่างเยอะเลย แม่สาวน้อยช่วยพี่ด้วย แต่แบบว่าปืนพี่มันเป็นปืนโหดไงน้อง โหเหลือพี่คนเดียว <laughs> ตอนนี้เหลือพี่คนเดียวอ่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเล่นกับพี่ชนะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพี่เป็นลูกเจี๊ยบไงแบบพี่สามารถสั่งบอทให้มันหยุดตีพี่ได้นะครับ เอาดิเอาดิกระโดดยิง โคตรโหดกระโดดยิง มาเลยน้องมาเลยมาเลย เองเยอะเฮ้ยมุมนี้ยิงหัวโคตรคม โอ้แบบเลือดพี่ไม่ลดเลยอะ มาเลยครับมาเลยครับเฮ้ยมีปืนเกลลิงด้วยเหรอ โอ้โหเฮ้ยปืนนี้เฮ้ยปืนนี้ดีว่ะเฮ้ย มาเลยปืนเกลลิงยิงไปที่หัวครับผม เชโด ใช้ปืนเกลลิงแล้วตายโคตรไวนะครับ โอ้โห item ลับมันอยู่ตรงนี้ครับผม ถ้าน้องคนไหนมาเล่นเนี่ยต้องมาใช้ปืนอันนี้นะครับมันจะจัดการศัตรูได้โคตรไว เอาเฮ้ย มันจะเป็นบอสนะครับเนี่ยคุณอโลกหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยน้องเอ้ย โคตรหล่อโคตรเท่จระเข้ฟาดหาง เอ้ยทิ้งเราต้องเล่นปืนธรรมดาครับผมนะ ปืน100 นัดมันช้าเกินไปครับ โอ้โหโคตรหล่อโคตรเท่เลยว่ะตัวอะไรวะ โอ้มาเลยน้อง โอ้โหยังกับ The Matrix ครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อน ขออนุญาตหาที่ปั๊มยาแป๊บ มาเลยเอาไปเลยไอ้จอด มันคือตัวอะไรครับผมนะน้องๆคนไหนรู้บ้าง โอ้แล้วมันวิ่งโคตรไวเลยนะ น้องๆดูเลือดมันดิ แม่งหลบแบบดิจิตอลอ่ะทุกคน เอาเลยครับเอาเลยครับ โอ้โหเราพยายามให้เพื่อนล่อให้นะครับ โอเค เฮ้ยมันมาเล่นพี่แล้ววะมาเล่นพี่แล้ววะ กลัว เอาเดครับเอาเดครับ พระเจ้ามันมีเลือดทั้งหมด9หลอดทุกคน โอ้แม่งมีปืนด้วยว่ะ เอ้ยมันยิงพี่มันยิงพี่ทุกคนมันยิงพี่ อาวุธอะไรล่ะที่จะจัดการเองได้ให้น้อง ไปครับผม เรายิงแจมๆก็พอนะ จระเข้ฟาดหางหรอจระเข้ฟาดหางหรออุ้ยมันลงไปได้ด้วยว่ะ พี่นึกว่ามันลงไปไม่ได้นะครับ <laughs> เพื่อนแม่งนอนยิงเลย เอาเด้เอาเด้ เราต้องคอยจัดการไอ้ซอมบี้รอบๆด้วยเฮ้ยเพื่อนตายหมดแล้วทุกคน แม่งเอ้ยเกิดมาเกิดมา โอ้โหงานหยาบเลยครับ ตูมยิงไปเฮ้ยตายเอ้า พี่เพิ่มจัดการมาได้แล้วเหรอ เอาชนะแล้วเหรอวะ เอาไอ้บูย่าเฉยเลย เอ้า เลือดมันก็เหลือตั้งเยอะนะเมื่อกี้ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพี่เพิ่มจะลองเล่นเป็นด่านที่ระดับยากดูครับผมนะมันจะเป็นยังไงก็ไป let's go เฮ้ยเจอบอสว่ะ เจอไอ้หนุ่มหน้ามนเฮ้ยมันเปิดอะไรวะอุ้ย ผีเลื่อยครับผมโอ้ my god ป้อมคิวป้อมคิวต้องเข้าละ อู้โดน2ตัวเลยเหรอรอบนี้ มาเลยน้องมาเลยน้อง เอ็งตึงเหรอเอ็งตึงเหรอเอ็งมาเลย โอ้โหเฮ้ยแมงหมุนมาแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โหครึ่งหลอด <laughs> แมงหมุนเฮ้ยมันตามพี่ไปน้องเอ้ย หมุนเป็นเบเบดเลย มาเลยครับ เอ้ยมันตามพี่มันตามพี่ไอ้น้อง เออพี่เบิ้มมันตามพี่ โอ้โหเอ็งไม่มีคนอื่นให้ตามหรือไงวะกูตายโอ้มาดิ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  จัดการพี่เบิ้มก่อนครับผมนะ เล็งไปที่หัว หัวเน้นๆหัวเน้นๆเออมันตามพี่อีกแล้วชุบชีวิตใครอีกเนี่ย ขออนุญาตจุกหลบครับผม มาครับพี่เบิ้มเราหันหลัง หันหลังโดนนะหันหลังโดนนะ เดินยิงไปเลยครับ โอ้โหบอสตัวนี้โคตรตึงว่ะทุกคน เอ้ยหนีก่อน เออราชาโก ทุกคนพี่เพิ่มจะรอดไหมเนี่ย จัดไปที่หัวคมๆเลงไปที่หัวคมๆเออเลงไป โอ้มันยิงยากด้วยนะ ไม่ต้อง reload กระสุนนะครับแต่กระสุนมีจำกัดพระเจ้าช่วย ขออนุญาตทำกาเด้อเก็บกระสุนแป๊บโอเคสวย มา มาเลยไอ้น้อง เฮ้ยรู้สึกว่าพี่คนนี้จะแปลงร่างว่ะโอ้โหโคตรหล่อโคตรตึง โคตรหล่อโคตรตึงโคตรอันตรายว้ายกระโดดมาแล้วอ่ะเฮ้ย แม่งเอ้ยแต่ละดอกโคตรเจ็บนะครับ ยิงหัวครับผม โอ้เราต้องระวังตอนมันกระโดดว่ะทุกคนนะ จางวาเดงัดหัวคมๆไปเลย เรียบร้อยครับผมตายไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง โอ้โหเลือดเยอะจัดเลยดูดิ มันมาแล้วอ่ะ หลบได้น้อง ก็มาดิครับก็มาดิครับไม่ได้หวั่นไหวครับผมโทษที กระโดด <laughs> กระโดดไปนู่นเลยครับ มาเลยน้องเอ้ยมันก้มกระโดดอีกแล้วพระเจ้าครึ่งหลอด ลากหัวครับผมลากหัว มันจะกระโดดหาพี่คนเดียวเลยหรือไงวะ ตายครับผม เฮ้ยโอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เอ้าทำไมมันขึ้นมาใหม่อ่ะทุกคน เราต้องเอาชีวิตรอดให้ครบ10 นาทีครับผมนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ โคตรจะยากเลย คือแบบว่าถ้าฆ่ามันใหม่มันก็เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ นั่งยิงครับผม M60 นั่งยิงแล้วมันจะตึงขึ้นนะ ขออนุญาตเลียตุนกัน นั่งยิงครับผมนั่งยิง โอ้ดูดิ เอช็อตเป็นไงล่ะฮะพี่เบิ้ม บูย่าไปครับผม อ๋ออย่างหล่ออย่างเท่ ก็ถือว่าสนุกเอาเรื่องครับผมนะสำหรับโหมดล่าซอมบี้อันนี้ ก็ถือว่าสนุกใช้ได้ครับผมนะถ้าน้องคนไหนสนใจอยากเล่นโหมดนี้เนี่ยก็ต้องรีบมาเล่นนะครับก็คือระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เดือน8นะครับจนไปถึงวันที่11เดือน9นะใครที่อยากเล่นเนี่ยต้องรีบเลยส่วนโหมดลงดันมันเล่นยังไงวะทุกคนนะก็คือเกมน่าจะยังไม่เปิดนะครับพี่เพิ่มเข้าไปเล่นไม่ได้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับถ้าน้องคนไหนชอบเดี๋ยวก็ทำการกด subscribe like share แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อจะไปจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
Oh man,
ขอบคุณครับ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.